มาลุยเลยคืนที่ห้า นี่คอเปิดกล้องสิบเอ็ด music box เก็บกล้องใส่หน้ากากเปิดไฟ ฟ็อกซี่อีกแล้วเหรอ ฟ็อกซี่มันต้องส่องไฟฉายค้างหรือว่าส่องรัวๆไม่แน่ใจ ทึบ โอเคมันไปแล้ว ฟ็อกซี่ไปแล้วใส่หน้ากาก ทางซ้ายไม่มีอะไรโอเค วิเตอร์ชิก้า ไปแล้วนะ เราเปิดไฟฉายไม่ได้อีก ว่า music box ใส่หน้ากากก่อนโอ้ เป็นความคิดที่แย่มากเลยนะจ๊ะนายจ๋า ไปนะโอเค สองฟ็อกซี่ เบเตอร์บอนนี่น่าจะเข้าช่องแอร์ไปแล้ว ต้องระวัง เพิ่งตีหนึ่งเองเหรอวะ อยู่ในช่องแอร์กันกี่ตัววะน่ะ โอ้โห มันเล่นอย่างนี้เลยว่ะ ปัญหาคือพับเพจกับฟ็อกซี่แหละ คือไม่รู้ว่าจะจัดการไอ้สองตัวนี้ให้เร็วได้แค่ไหน มันก็มาอีกตัวหนึ่งทอชิก้า ไปได้แล้ว ยังไม่ไปอีก กูบอกว่าให้มึงไปได้แล้ว มึงไปเร็วๆ โอ้โห ชิบหาย อ้าชะตากรรมคือ มา โอ้โห โหดร้ายที่สุดอะ มันมี option อยู่ มันจะมีไอ้ this mode sub standard คือจอจะแบบนี้ original นะ original แต่นี่ขนาดจอผมมันจะปรับเป็นอย่างนี้เลย standard ไหม เออ ดูดีกว่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีไว้ทำอะไร เออ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็มันจะมีส่วนของ Unlock ด้วยครับ ก็ Survival Kit มันก็จะได้พวกพลังงานไม่จำกัดคืนผ่านไปเร็ว Radar Map ที่ผมว่าจำเป็นสุดก็คงจะเป็น Fast Night ก็คือถ้าหากเราผ่านคืนเร็วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีไอ้พลังงานไม่จำกัดนะ ส่วน Radar Map นี่ไม่ค่อยจำเป็นนะ เออ ถ้าคนไม่อยากจะไปหาภาพลับอะไรก็คงไม่จำเป็น แต่มันก็ต้อง แต่ยังไงมันก็ต้องซื้อพร้อมกันอะ ร้อยห้าสิบอะ ซึ่งผมไม่มีตังค์ แล้วก็จะลองผ่านใหม่ คือมันมีตัวละครเยอะมากอะ มันรับมือลำบาก เปิดกล้อง อ๋อ ว้าว ที่ผมก็เปลี่ยนอีก แล้วจอดูเล็กลงนะ เออ ก็ดี แรกๆผมนั่งปั่นกล่องเลยดีกว่า ยาวๆ ใส่หน้ากากก่อน ตรงนี้แหละที่ฟ็อกซี่จะเริ่มมา เอาความจริงคือถ้าหากเป็นความจริงคือเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดกล้องอื่นเลยนะ นอกจากกล้องพับเพจอะ เพราะว่าเราก็มีหน้าที่ขายกล่องดนตรีอย่างเดียว พับเพจใส่หน้ากากป้องกันไม่ได้เหมือนฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ต้องส่องไฟฉายใส่มัน น่าจะต้องส่องรัวๆนะ นี่แหละมันเลยกินพลังงานเยอะมากๆ แต่พอเรากดส่องไม่ได้แล้วแสดงว่ามันจะไปแล้ว แต่มันก็มาใหม่เรื่อยๆอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่ามันจะไปตอนที่เกือบหมดเวลาหนึ่งชั่วโมง ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมจะใช้วิธีนี้เล่นไปเรื่อยๆ ดูซิว่ามันจะผ่านไหม ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่ง มันจะมีใครลงมาจากช่องแอร์นะ ไม่ ไม่ใช่เองแน่นอน ฟ็อกซี่ มาละ ไปแล้วนะ โอเค ทางขวาไม่มี เปิดไม่ได้ งั้นเราก็ไขลานก่อน แล้วก็ใส่หน้ากากปิดรอ เผื่อพวกวิทเลต เพราะวิทเลตมันเร็วมากเลยนะ พวกวิทเลตเฟดดี้ บอนนี่ ชิก้า มันค่อนข้างจะเร็วมาก ผมต้องใส่ไว้ล่วงหน้าเลยอะ ถ้าหากช้าจริงๆผมไม่น่ารอด เพราะมันเร็วกันมาก มาแล้ว เฮ้ยไม่เราลืมส่องฟ็อกซี่ แย่แล้ว ไปแล้วมั้ง แต่เองยังไม่ไป ฟ็อกซี่ กูเปิดไฟฉายไม่ได้ มันมาเลย โอ้แย่มากๆ ปีเตอร์เฟดดี้มาแล้ว โอ้ไม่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  โอ้มาอีกแล้ว กูยังไม่ทันขายพับเพจเลย โอ้เชิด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  อย่างอื่นช่างมันก่อน อาจจะมีคำหยาบนิดนึงขอโทษ มันตกใจอ่ะ ทอบอนนี่ ไปนะโอเค ไม่มีใครมากวนนะ มันมาแล้วแม่ง อ๋อเสียงมันก็จะหายไป แล้วเราก็เปิดส่อง โอ้ โอ้เต็มหน้า โอ้ คือมันไม่ง่ายนะจริงๆคือมันไม่ง่าย ถ้าจะให้ผมผ่านผมต้องซื้อ Five Nights ฮะ แต่มันก็ยากจริงแหละ แค่คืนสี่ผมยังเล่นไปไม่รู้กี่รอบเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ Perspective Effect คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไม่แน่ใจ อีกสักรอบแล้วกันมา ตัวปัญหาคือพับเพจเนี่ยแหละ เพราะว่าผมต้องไปนั่งขายมัน ผมไม่มีเวลาที่ออฟฟิศไง ออฟฟิศที่จะมารีบมาใส่หน้ากากแบบเวเทอร์ชิก้า คือถ้าหากเราเห็นมันอะเราต้องรีบกดอะถ้าหากช้าไปแม้แต่วินาทีเดียวคือไม่รอดครับ มันรับมือยากนะ พวกวิทเลตอะ พวกทรอยไม่เท่าไหร่ แต่พวกวิทเลตนี่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ช่วงที่ผมหายไปนานคือผมขี้เกียจ แล้วก็เครื่องเก่าก็เจ๊งด้วย อันนี้เป็นเครื่องใหม่ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในสายตาผมนะ ผมก็มองว่ามันธรรมดา แต่อย่างน้อยก็ยังมีพื้นที่เยอะอยู่พอสมควร ให้ผมมีพื้นที่เล่นดราก้อนบอล แต่ดราก้อนบอลผมเริ่มจะขี้เกียจเล่นแล้วเอาจริงๆนะ เพราะว่า มันขี้เกียจจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ ส่วนเกมอื่นๆเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าที่บ้านผมจัดบ้านใหม่ คอมมันยังไม่มีที่เสียบปลั๊กเลยครับ แต่ถามว่าจะเล่นเกมนู้นเกมนี้ที่เป็นเกมคอมได้ไหมก็ไม่แน่ใจ โอ้ไม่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  โอ้มาละ เพราะบางทีมันจะเก็บกล้องให้ลงอัตโนมัติ แต่บางทีมันจะ ถ้ามันเก็บให้เราอะ เราจะต้องแบบ ภายในหนึ่งวิ เพราะที่มันเก็บมา เราจะต้องจัดการ ปิดหน้ากากทันที เพราะว่าผมยังไม่ได้กดปิดนะ บางที โอเค มันไปแล้ว เดี๋ยวนะ ขอส่องฟ็อกซี่หน่อย เอาไม่ได้ มันก็มาเรื่อยๆเลยนะ วิเทอร์บอนนี่น่าจะไปที่ช่องแอร์แล้ว เราต้องรีบไขละ แย่ละแม่ง ใส่หน้ากากก่อน ไปแล้ว โอเค แต่เหมือนฟ็อกซี่จะมาน้อยลงนะ โอ้วิเตอร์เฟดดี้ โอเค ดีมาก นายไม่ฆ่าเฟดดี้ โอ้ god damn it you are ready ตายห่าไหมเนี่ย รู้สึกว่าช้ามาก โอ้ มึงมาอีกแล้ว ก็ไม่เวลาไขพับเพชร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปัญหาผมคือไขพับเพชรไม่ทันด้วยแหละ ฟ็อกซี่เริ่มไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ละ ปัญหาคือผมไม่ไขพับเพชรไม่ทันเนี่ย มันก็มาอีกอะโอ้โห วิเทอร์เฟดดี้มันเดินสั้น มันเดินแค่จากไม่กี่ห้องก็ถึงห้องเราแล้ว จากที่ผมคำนวณไม่ผิดนะ มันเดินสั้นมากอะ ส่องฟ็อกซี่ซะหน่อย ปิดหน้ากากกันเลย โอ้ยทอชิก้า ไปยัง ไปแล้วนะ โอเค ไข ไขพระเพชรต่อ จากนั้นก็ปิดหน้ากาก ผมจะใช้สเต็ปคือปิดกล้องลงมาแล้วปุ๊บ ผมจะใส่หน้ากากทันที เพราะผมว่ายังไงก็ทัน ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว โอ้โห ไม่มีแล้วเหรอ ปิดกล้อง ปิดกล้อง ไปใช้ไปไม่ได้ โอ้ บางทีผมมัน บางทีมันเก็บกล้องให้เองครับ พวกวิทเลต เวลามันมา มันจะปิดกล้องให้เรา ใส่ปิดหน้ากาก ปิดหน้ากาก ปิดหน้ากาก ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก รีบรีบ รีบไป โอเค ใส่หน้ากาก น่าจะมาแล้วรอบหน้า เก็บกล้อง ยัง ตีห้าแล้ว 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 โอ้มันมาอีกแล้ว โอ้ไม่ โอ้ อีกแค่นิดเดียวเองเดียว <sighs> ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ เอาไว้ต่อในคราวหน้า นะโอเคสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย